เฮ้ย โหครับสวายครับผมสวายสวาย เอาแล้วครับผม ไม้แรกก็มาซะแล้ว อ่าครับผม สวาย เดี๋ยว นะครับผม สวายครับผม ดีดน้ำอยู่สองที ฮึบ โดนครับผม โดนแล้ว โดนแล้วเดี๋ยวขออนุญาตครับผม จะขึ้นตรงไหนอะทีเนี้ย มีทางขึ้นอะ ไม่มีท่าขึ้นอะ ฮึบ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับผมกับวันนี้ก็ <laughs> ออกหมายครับผมมีโอกาสออกหมายก็มาหมายดูหมายคลองครับผมหมายคลองธรรมชาติ หมายที่เคยมานานแล้ว ที่ถ้าใครติดตามให้ได้ดูคลิปก็ คลองที่ได้ยี่สกเยอะๆครับผมปลายี่สกตัว ไซส์สามโลสี่โลประมาณหกเจ็ดตัว <laughs> หมายนี้ก็เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้จะมีผลงานอะไรหรือเปล่าเพิ่ง เพิ่งมาถึงครับผมเพิ่งมาถึงตอนนี้ก็น่าจะ เกือบเที่ยงแล้วมั้ง <laughs> ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหมายครับผม นะครับบรรยากาศเป็นหมายคลองธรรมชาติครับผมยังไม่มีอะไรเนี่ยครับ คือ เหยื่อของเราก็จะลอง ลองตกตรงนี้นะครับผมก็ตรงนี้แหละ <laughs> ใกล้ๆ แต่ยังไม่เห็นปลาดีดน้ำครับผมยังไม่เห็นปลาขึ้น ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานหรือว่าน้ำจะขุ่นๆนิดๆก็กำลังดีครับผม ตอนนี้ครับหมายคลองธรรมชาติเป็นป่าครับผมป่าไผ่ <laughs> หมาย หมายนี้จะมุดเข้ามาลึกหน่อย ก็ ต่อครับผมเดี๋ยว มีผลงานหรือไม่มียังไงก็เดี๋ยวลงให้ดูนะครับผมก็หมายนี้ก็ หมายคลองธรรมชาติครับผมส่วนมากผมไปไปเป็นหมายฟรีหมายคลองธรรมชาติอะไรมาเนี้ยหมาย บ่อล้างบ่ออะไรมาเนี้ยครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันวันนี้จะตกเป็นระยะน่าจะ สามจุดหก พอครับผม สามจุดหก ตกเป็นน้ำจะนิ่งนิดนึงก็ตกเป็นไม่ตายแล้วกันโอเคครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์กัน ครับผมก็ ตั้ง ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม น้ำก็ลึกน่าจะสองเมตรได้อยู่ เมตรก็น่าจะสองเมตร คันที่ผมใช้นี่ก็สามจุดหกนะครับผมตกเป็น หัวตาหุ่นตะขอครับผม ใส่ safe ไว้หน่อย ที่ใส่ safe ไม่ใช่อะไรนะครับผม <laughs> กันไหลตลิ่งชันมากก็จากที่ผมนั่งลงไป ลงไปถึง ถึงอะไรนะถึงน้ำ ประมาณเมตร เมตรยี่สิบเมตรสามสิบได้แล้วครับผม นะครับหนักคันเริ่มไหล นี่ก็มาอุปกรณ์แบบง่ายๆเลยครับผม ก็มาลุ้นกันดูว่าผมจะมีผลงานอะไรไหม ก็มาลองนะผม ดีกว่าอยู่บ้าน
เฮ้ย
บ้านเดิน
โหครับสวายครับผมสวายสวาย
ลุ้นกันดู
เอาแล้วครับผม ไม้แรกก็มาซะแล้ว อ่าครับผม
ตาม
สวาย
ขอขอ
เดี๋ยว นะครับผม สวายครับผม ดีดน้ำอยู่สองที อึ๊บ
เป็นตาอะไรไม่ได้ลุ้นกันดูว่าผม
โดนครับผม โดนแล้ว
ทีมาถึง
โดนแล้วเดี๋ยวขออนุญาตครับผม จะขึ้นตรงไหนอะทีเนี้ย
หรือเปล่า
มีทางขึ้นอะ ไม่มีท่าขึ้นอะ อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเอาขึ้นท่าไหนครับผม สวายครับผม ขออนุญาตนะครับผม ไม้แรกก็มา ครับไซ ไซไม่โตมากครับผม เดี๋ยว โอเคครับผม ยัด ขยัด ขยัด อึ๊บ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 โอ้ย ตกใจวิ่งออก เดี๋ยว กัน อึ๊บ จับไงวะเนี่ย เฮ้ยจะหลุดแล้ว ครับผม มาแล้วครับตัวแรกครับ สบาย อ้าวเมื่อกี้เหมือนจะหลุด อ๋อไม่ใช่เฮ้ย โหกินลึก หืม กินลึกอยู่ครับผม ขออนุญาตปลดกัน เฮ้ย ไซส์ก็ <laughs> สวยๆนะครับผม ไซส์สวย ขออนุญาตขออนุญาตปลดครับผม มาแล้วตัวแรก เอายากนิดนึง
ครับผมก็อย่างที่ผมเมื่อกี้มี ภารกิจเร่งด่วน <laughs> ต้องไปทำครับผมทำรอก่อน วันนี้ก็ถือว่าอ่อยไว้ก่อนนะผมเดี๋ยววันหน้ามาเจอกันใหม่ ก็ไม้แรกตัวแรกครับเดี๋ยววันนี้ดูผลงานกัน ตัวเดียวดูผลงานกัน ครับผม ก็ ถือว่า ถือว่าโอเคอยู่ครับผมมีผลงานให้เห็นอยู่ นะครับ สวายตัวนี้น้อยตัวหนึ่ง อ่า นี่ครับ ถือว่าได้อยู่ ก็ไซโลได้อยู่ โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานนะครับคนบ้าเยอฟิชชิ่งครับผมวันนี้ก็ได้กับข้าวละมือหนึ่ง ก็ ถือว่ามันหมานครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับฝากติดตามนะครับคนบ้าเยอฟิชชิ่งครับผมวันนี้ก็ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับผม ต้องติดภารกิจ <laughs> ก็ยังดีได้ ได้ไปสักตัวหนึ่งก็ยังดี โอเค ไปครับผม